สวัสดีจ้า ได้จ้า กินข้าวแลงนำกัน น้ำจิ้มบ่ตักบ่แกะแม่นบ่ บ่แกะบ่ต้องแกะ สวัสดีจ้า มา ปีกเป็ด ปีกเป็ดทอด ไก่นึ่งน้ำปลา ไก่ต้มน้ำปลาและไก่ต้มโค้ก
น้ำปลา
กับส้มตำพี่น้อง มาจ้ะ ข้าวแลง ข้าวแลงพี่น้อง ข้าวแลง พี่น้องเอฟซีกันนะจ๊ะ ฝากช่องเต็งตองชาแนลด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดซับสไครบ์ ขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยจ้า
เอาถ้วยเนี่ยมาพี่ เนี่ยถ้วยมาถามมาพี่ ใส่น้ำจิ้มเนี่ย
ตำบักถั่ว ตำบักถั่ว ไก่ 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 แล้วก็พี่น้อง หนังมาให้ลูกสาว ลูกสาวมากินหนัง ใส่แล้วตอนนี้
จับไปทางไหนแวบบ่เห็นเลย ไว้คืออีน้องตองไม่ได้ไป
จะได้ไม่แห้งละลูก จบ
บ่นหิว
จบข่าวพี่น้อง เออ ลูกกินข้าว ลูกว่าย่างมา หนึ่งไก่แซ่บ หัวส้มตำพี่น้อง ผักบ่มีจักหน่อย ข้าว ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวค่อยมากินก็ได้ เดี๋ยวเก็บไว้ให้
กินเลยไหมอ่ะ
อิ่มอยู่ อิ่มอยู่
อันนี้ไปใส่ตู้เย็น
ล้างมือแล้วกิน
อันนี้ไปเก็บเลยข้างในไว้ก่อนไป มึง
ก่อน เออ
ไก่นึ่งน้ำปลาจ้ะพี่น้อง
ไก่ต้มโค้ก
ไก่ต้มโค้กแล้วก็ต้มน้ำปลาล่ะ
ทั้งต้ม
เอามือเนี่ยโซยพี่น้องจังค่อยแซ่บ กินซ้อนแล้วเถอะ โซยไปเลย
สบาย
มือล้างได้เรียบร้อยพี่น้อง คลิปนี้แค่นี้แล้วจ้าเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเต็งตองชาแนลด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ ครับ ตำไก่